เจอไหมล่ะ คุณ นั่งแนมอยู่
เจอหยัง <laughs> พากันมาถอดอันเกิบบุดเคาะขี้ดินออกจ้ะ
นี่ขึ้นมาจาก
ขึ้นมาจากบ่อฮะอันเมื่อกี้นี่ฮะบ่อฮะ
มานั่งเคาะขี้ดิน
มานั่งเคาะขี้ดิน น้องอิ๋วสิบอกว่าหมานกว่านี้บ่มีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเฮาเจอของดีจ้า แต่
ยังบ่พูดกันเดินนั่งพักก่อนนะ
แนมเห็นแต่ไกลเลยพากันอันมานั่งเคาะเกิบจากขี้ดินติดเต็มนึ่งก็เลยแนมขึ้นแนมมา ป๊าดพ่อแม่พี่น้องหมานกว่านี้สิมีอีกอยู่บ่น้อ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า นี่ สวัสดียามเช้า พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินแต่เช้าๆเลยจ้ะ มากับแม่น้องเจ้านายคือเก่า หมายเดิมจ้ะ หมายอันหอย พาพี่น้องมาขัวหอยแต่เช้าๆ แดดยังบ่ทันได้ออกเลย ถ้ามาตอนแดดออกก็สิฮ้อนเนาะจ้ะ ก็เลยมาแต่เช้ามา เต็มเลย เห็นบอกพ่อแม่พี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนี่
ใส่ถุงมือ
มือนี้ใส่ถุงมือ
กับเพื่อนคือเก่า
แนมเห็นอยู่บอกมันอยู่ในขี้ตมคือกับ
เปิดอะไรนี่ดิ
สองหน่วย
สาม
สามบะดี ในกล้องกับสีแนมยากจักหน่อยเด้อจ้ะ
เป็นหน่วยอยู่ เห็นไหมเห็นเป็นหอยนะ
เห็น เห็น <laughs> หมากหอย
หมากหอยบ่ค่อยเป็นหมากหอยเลย ไปขี้ตม
เลี้ยงกันอยู่เต็มหนึ่ง
อีก มัดบอกว่านี่ มัด เป๊ะเป๊ะเลยเอ้ยนี่นี่นี่
ดินเหนียวคือเก่า มากับตะกร้าหมานเฮาอีกแล้ว
หน่วยใหญ่ว่ะ
อุ้ยเต็มเลย
ข้างถุงมือบ่ได้ใช้ เอายังติดมือมาอยู่
มันมาเห็นตารางค่ะ นี่แค่นี้
แม่น ยันเพชรถึกมาสามหน่วย
มัน
เห็นแน่
ค่ะจ้ะ
เห็นหอยแน่ อยู่ซ้ายหอย
ตื่นเช้าได้กะ หาอยู่หากินเลยจ้า เสียงรถ
มดก็พอมด มดก็หากินคือกันมดก็เลย ถ้ามันเห็นกว่านี้มันคือสิอาหารอยู่เนาะอยู่เนาะ
แม่นคือสิ
ปักอยู่
อันเห็นดีกว่านี้ พร้อม
ที่เห็นแต่ปากมันอะไร เห็นดิ
เดสองหน่วยบ่หน่วยนึง
จะเห็นหน่วยเดียวอะ ได้สองหน่วยอ๋อนี่ อุ้ยเหมือนจะมีสาม
จังหวะ
สาม จักอยู่ไส
<laughs> เห็นแต่ขี้ตม
อย่าเขี่ยออกอะมากระติดคือเก่า นี่เดี๋ยวเอาได้ เอาได้
ป๊าดหน่วยใหญ่ขนาด
หอยหยังหอยเชอรี่บ่
หอยเชอรี่เอาไปแกงรวมกันได้เลย
หึ
แน่
แม่นี่ดิ
นี่ก็บ่แม่นบ่นี่เห็นแล้วหลังนี่
ไหนดิ
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
ขี้เหงื่อสองบ่
สอง ที่เห็นอยู่นี่สองแล้ว
นี่ มากันสองคนเด้อจ้ะมื้อนี้
หอยอยู่ไส หอยอยู่ไหนเนี่ย หน่วยใหญ่ หมากบ้าน หอย
นอน เออ เหมือนจะเป็นหอยลายเลย
เหมือนหอยเน่าอะหน่วยนี่มดจุปูละ
น้อยน้อยเอาบ่เลือกเอาเนาะ
มีมัด
บาง
หน่วยน้อยของหอยลายได้ตัว ลองค้างดู
อ้วนคักเลยนี่
เอามันหน่วยข้างกัน
เต็มมือเลย
เอา หน่วยใหญ่เนาะ อยู่เทิงนี่ก็มี เก็บเล็กผสมน้อยเอา จับเนาะ ตายเบิด มีอยู่เด้
ก็คั่วเคียงๆ นำเสียมอยู่นะ ดิ รัวๆ เลย เห็นแน่บ่เห็นแน่อะไรจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
มันคั่วๆ อยู่นะ เห็นนำเนี่ย ไม่เห็นละ
เห็นจ้ะ แต่ว่าอาจสิบ่ชัด เห็นเป็น
พี่ต้องมาเบิ่งทางพี่บ่
ก้อนๆ ก้อนๆ ดิน <laughs> บ่แนมบ่เห็นอยู่แล้วในกล้อง เหมือนเป็นก้อนๆ ดินอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าคือหมากหอยเด้อ ดิ
ตรงนี้เหมือนจะมีอ่ะ
จังหน่อยวุ่นเป็นก้อนเลย หมู่บ้าน
อีก
เอ้ย เพิ่นอยู่กันเป็นหมู่บ้าน
บ่เห็นอีกแล้ว
สองหน่วยนะ
สาม
โอ้สามหน่วย
หน่วยก็แม่น นี่ นี่
โอ้ย เต็มกำเลย
สี่
โอ้ย
แม่นหมดตัวไปเอาจากตรงนี้ทั้งพี
นี่
เอาแล้ว
ต่อ
เราไปได้มีอีกไหม เอ้า
เด้
มันอยู่ลึกก็มีบ่
กลายมาได้จังได แม่เนี่ย
แม่นเนี่ยเอาบ่แม่น
โอ้
ถุงดำ
ยเพิ่นก็สิอยู่บ่ลึกดอก
เคลียร์เห็นก่อน นี่ก็คือหอย นี่ก็คือหอย เห็นอยู่ไหมเนี่ย
เห็นอยู่จ้ะ
เห็นปากมันจะวอจะเวอยู่เนี่ย
การขัวหอยในดิน เฮาสิเก็บไว้ได้นานเด้อจ้ะหอยชนิดนี้อยู่ได้เป็นปีเลย อยู่ได้โดยการบ่ต้องใส่ตู้เย็นบ่ต้องใส่หยังบ่ต้องแช่น้ำจ้ะ ให้เพิ่นอยู่แบบนี้แหละ ดินเกาะแบบนี้แหละ เอามือเข้าเทือนก็เอาไปตั้งไว้ได้เลย ดินเกาะแบบนี้เลยบ่ต้องเอาดินออก เพิ่นก็สิอยู่แบบนี้แหละ บ่ตาย
จะเปิดอีกดูสิ
หอยเข้าไง
เห็นอีกนะ
หลายเนาะทางนี้
ที่ มีสี่ลูกเขียวให้เลย เดี๋ยวเปื้อนมัน นี่มีอีก คอมเมนต์ ตะปุ๊กมึงตรงนี้ สวยหน่อยๆนี่แตกจ้ะเลย เอาลูกเนาะหน่อยแตกอ่ะ
เอาเลยจ้ะ เต็มเลย ขัวหอยในร่องน้ำร่องน้ำแห้งคือเก่า
มีข้างบน
อยู่เป็นหมู่เป็นก้อนเลย หมู่ละ5-6 หน่วยพุ่นเด้อจ้ะ อยู่กันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้าน โอ้ยตามหมู่นี่ จักหน่วยละฮะ
จัก
โอ้ อยู่กันเป็นก้อนเลย แบบนี้แหละหอยภาคใต้จ้ะ โอ้
เต็มมือละ
เยอะมาก
สอง
แห้งขัวแห้งมันไปหนาเด้อจ้ะนี่ คำหลายเนาะขุดไปก็เจอขุดไปก็เจอเลย แล้วบ่ได้อยู่อันหมากสองหมาก อยู่เป็นกลุ่มเป็นสิบ
นี่ ตัวนี้ มืดหมดไปนี่
เป็นสิบก็มี
ครัวไหม
หัวไม้มุมเดิมยังอีกว่ายังมีอยู่ได้นี่ เป็นก้อนๆเด้โอ้ ตามเอ้ย
หน่วยใหญ่เนาะ
มันใหญ่ครับ อันบ่อนี้หันบ่ได้มีอันนี้เนาะมันเพิ่มผสมกันอยู่เนาะหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
น้อยหน่วยใหญ่
บางบ่อค่ะหน่วยใหญ่ไปเลยหน่วยน้อยอุ้ย ป๊าดไอ้ตาม
สวัสดีอันนี้
งามค่ะ ไปค่ะ เห็นบอกพ่อพี่น้อง
แชะไหมเบิ่งในปากมัน
ก็บอกแจแม่อยู่อะไรจ้ะ บางบ่อค่ะหน่วยน้อยก็น้อยไปเลยหน่วยใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย
อันนี้ผสมกันอยู่เนาะ
อันนี้ผสมกันอยู่ส่วนมากก็สีแบบหน่วยใหญ่อยู่เด้อ
กันตัว
อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
เอาไว้ก่อน แต่หอยว่ะ
เต็มเลย
เอาก่อนเนาะ
เอาก่อนจ้ะ หมู่บ้านหอย
เอาเต็มหน่วยเห็นก่อนเนาะ เอา
โอ้ยยังกูยังเจอ <laughs> ง่ายเอาหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งซ่อนอยู่ข้างล่าง หน่วยใหญ่พร้อมได้ บ่แม่นหน่วยน้อยๆเด้อจ้ะนี่
แม่ง
เหมือนยังอีกเลยเมื่อกี้นี้มองเอาเมื่อกี้ข้างล่าง
เป็นยังเดี๋ยวห้องสิขุดอีกอยู่
เด็กอันนี้
แม่นมีอีก
อุ้ยหน่วยบักใหญ่
เราสิได้ไถไปง่ายๆ
โอ้โห หอยเชอรี่หน่วยใหญ่
ใส่ก่อนเอาดิ
เต็มมือเลย
นี่หน่อยนะ ใส่ นี่ หน่วยใหญ่ขนาดเนาะ เฮาว่าสิไปทางไหนเด้อเมื่อกี้นี่
นี่ไม่ได้เพิ่นอยู่ข้างนอกเต็มเบิด
เลื่อน ซักลงแล้ววะแชบโดด
อยู่เป็นหมู่บ้านเลย10 กว่าหน่วย
อยู่
เด้เด้เด้
นี่
เห็นไหมหน่วยใหญ่ขนาดเลย
ก่อนแล้วมันแตก
นี่จ้ะมาเปิดเปิดเปิดก่อน
ใหญ่ขนาด
เชอรี่
มีอีก มีอีก เห็นได้นี่ มาดอกมันนี่ เดี๋ยวค่อยพูดใหม่
เรียงกันอยู่บ่
อืม อันนี้ อันนี้ ก่อนนี้ ปัด หลายเติบแล้วมันนี้
หลายเติบแล้วมือเฮามาอันตะกร้าใหญ่ ถ้าเอาคู่น้อยเฮามาปานนี้เต็มแล้ว
โอ้
อุ้ย
ท้องไป
ท้องอยู่ห้อง
ปลาล้าน
อะไรอ่ะ
เบิ่งพุ่นนะ
ป้า
เห็นแต่ปากนึกว่าหอยกี้สิเนาะ
หน่วยใหญ่ อ่ะใส่มือน้องอิวเบิ่ง
คือหอยกี้เลยปากเพิ่น
มือน้องอิวหาเต็มจากกำบ่หู
ไปล่ะ คุณ นั่งแนมอยู่
เจอหยัง <laughs> พากันมาถอดอันเกิบบุดเคาะขี้ดินออกจ้ะ
เพิ่งขึ้นมาจาก
ขึ้นมาจากบ่อฮะอันเมื่อกี้นี่ฮะบ่อฮะ
มานั่งเคาะขี้ดิน
มานั่งเคาะขี้ดิน น้องอิ๋วสิบอกว่าหมานกว่านี้บ่มีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเฮาเจอของดีจ้า แต่
ยังบ่พูดเดินเดินนั่งพักก่อน
แนมเห็นแต่ไกลเลยพากันอันมานั่งเคาะเกิบจากขี้ดินติดเต็มนึ่งก็เลยแนมขึ้นแนมมา ป๊าดพ่อแม่พี่น้องหมานกว่านี้สิมีอีกอยู่บ่น้อ น้องอิ๋วกับบ่คาดคิดว่าสิเจอพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ เห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดถอนเฮานี้พ่อแม่พี่น้องเอ่ยบ่รู้ว่าหน่อยหลายส่ำใดด้วยจ้ะผู้ ลามไปฮอดพูนผู้ป๊าดหมานกว่านี้บ่มีอีกแล้วกดไลค์กดแชร์รัวๆจ้า มาเมื่อยขุดหอยแล้วก็มาขุดเห็ดต่อเลย ป๊าด
เจอหลายๆเนี่ยก็ไม่ได้เนาะ
<laughs> บ่รู้ลามไปฮอดไสเนาะจ้ะ
มีแค่นี้
มีแค่นี้เนาะ
มันอยากออกบ่ อยากออกซื่อๆเราต้องเลาะเราต้องเลาะ
โอ้ย แสดงว่า อัน เลาะเบิ่งเฮือนเฮา
โอ้ยคือสิเอาลึกบ่ได้เด้อนี่
ดินแข็งปานนี้ แสดงว่าบ่รู้ว่าเฮ็ดออกหรือเปล่าเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยว แสดงว่าน้องอิ๋วต้องไปย่างหาแบบนี้ค่ะ
โอ้ยหากะนั่งพักเมื่อกี้นะ
ไปเลาะเฮ็ด <laughs> เมื่อยกว่าเดิม
เออ ขุดหอยเมื่อกี้ยังเจอเห็ดอยู่
จวดจาดฟาดบึ้ม
อยากเมื่อยแล้วนี่ก็เลยมาขุดนี่ <laughs> สิว่าสินั่งอีกสักหน่อยนึงไว้บ่ยาว
อุ้ยเพิ่นบ่ยาวปานใดเอ้ยตา เอาใส่มือน้องอิ๋ว
อืม
ถอดได้เลย
เลาะแล้วบัดนี้
เลาะเฮ็ดเด้อบัดนี้
อ้าว กบ
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ยาวปานใดเนาะ
เอานอน เอาปวกบ่ มึงที่น่ะ อืม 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 โอ้ยเสียมจริงฮะงัดบ่ได้ อืม ขี้ดินฮัด
อืม
อุตส่าห์ขุดลงไปตั้งลึก
ขี้ดินแข็ง
ขี้ดินฮัด
โอ้ยเจอสันนี่กระหมานแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ดอกเราก็เอาไปตื้มกันเผื่อเจออีกอยู่ห้อง ถ้าเกิดว่าบ่เจออีกเราก็ใส่ล่าง
ต้มใส่ มามาไปแล้วหิวแล้วนี่
ต้มใส่มาม่าต้มใส่แกงหน่อไม้แต่สิจ้ะ
มาเหมือดนั่นเหมือดนี่นะ
นี่ หมานคัก
เป็นคนเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
<laughs> นั่งขุด ถ้านั่งขุดเห็ด
เมื่อยแล้วนี่ อีกจักดอก
เยอะอยู่ <laughs> เฮ้ย
คือลั่น ลั่นอยู่นะ แต่ว่าบ่ขึ้นนะ
นี่ เอ้ย อันนี้ยาว
ยังอีกสามดอกอยู่บะ
สามดอก
ปวกบ่ได้กินเลยเนาะ ปวกกิน
กินเป็นรูแล้ว
ตัวนี้เด้ อุตส่าห์พูดแต่ว่าปวกกินคือกันเด้อ
บ่ดึงๆ มันก่อน เพิ่นมีบ่กี่ดอก ปวกเลือกกินได้ เอาแน่โคนมัน
ตามก่อน ตามมันก่อน ดึงขึ้นอยู่มันกรอบขนาด โอ้ย อี ขาสั่นเนาะ
กรอบคัก
เห็นไหม ขาบ่ได้ยาว อ่ะ เบิดพอ <laughs> เหมือนมีฮอยคนขุดเอาเนาะ
นิดนึง
น่าจะ
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผลงานของเฮา มาขัวหอยก็ได้บักหลายหนึ่ง หมานพร้อม นี่เจอเห็ด คิดว่าสิหลายกว่านี้จ้ะ แต่ก็พอเป็นสัญญาณเนาะว่าเห็ดออกก็พอได้เลาะจ้ะ เอานะจ้า น้องอิ๋วก็สิขอลาไปพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า สิขอตัวไปย่างเลาะเห็ด ถ้าเจออีกเดี๋ยวก็สิเห็นคลิปต่อไปแน่นอนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนหอยนี่ก็สิเอาไปไว้แกงเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า